เกิน 50% เลยค่ะ คือเห็นได้ชัดเจนค่ะ หน้าเราจะมันแค่เหมือนแบบช่วงกลางวันหรือช่วงบ่ายอย่างเงี้ยถึงจะมันมากๆ วันนี้มาทำ Accure Laser ค่ะ หลังจากทำไปครั้งที่แล้วก็คือความมันของใบหน้าเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเรื่องรูขุมขนน่ะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น ระหว่างวันเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมันเท่าก่อนที่จะได้ทำเลยค่ะ เกิน 50% เลยค่ะ คือเห็นได้ชัดเจนค่ะ ครั้งนี้เจ็บน้อยกว่าครั้งที่แล้วค่ะ ตรงที่เจ็บที่สุดนี่ก็คือแค่ 5 คะแนนค่ะ ส่วนตรงที่ไม่เจ็บก็คือแทบไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ตรงที่เจ็บเยอะที่สุดน่าจะเป็นตรงจมูกค่ะ กับตรงขมับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยเจ็บแล้วค่ะ ถ้าใครมีความกังวลเรื่องความมันบนใบหน้าระหว่างวันที่แบบพยายามหาวิธีแก้ไขแล้วมันไม่ดีขึ้นลองมาทำ Accure Laser ได้นะคะ แค่ครั้งเดียวก็เห็นผลแล้วนะคะ เรื่องความมันเห็นผลได้ชัดเลยค่ะ หน้าเราจะมันแค่ช่วงกลางวันหรือช่วงบ่ายอย่างเงี้ยถึงจะมันมากๆ เรื่องรูขุมขนก็คุยกับคุณหมอก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าถ้าทำเนี่ยเรื่องรูขุมขนมันก็จะดีขึ้นด้วย ก็เลยคาดหวังว่าหลังจากทำครั้งที่2เนี่ยเรื่องรูขุมขนเนี่ยจะเห็นได้ชัดรูขุมขนเรากระชับมากขึ้นค่ะ